คอมเมนต์เขมรแตกสนั่น เมื่อเห็นเยาวราชของไทยผ่านเอ็มวีเพลงใหม่ลิซ่า จนทำให้เขมรนำมาตั้งคำถามว่าที่นั่นมันใช่พื้นที่ในส่วนของกรุงเทพหรือ ในความคิดฉันคิดว่ากรุงเทพจะเจริญมากกว่านี้ และพัฒนาได้มากกว่านี้ แล้วไหนล่ะรถไฟฟ้า ไม่เห็นมีรถไฟฟ้าเลย แล้วรถไฟฟ้าของกรุงเทพอยู่ตรงไหน และแน่นอนค่ะว่าเขาคงไม่ได้หาข้อมูลมา จึงถามว่ารถไฟฟ้าอยู่ตรงไหน และก็มีคนที่เขาเคยไปที่กรุงเทพ เขาก็ได้พากันเข้ามาตอบเม้นรัวๆเลยว่า โอ้ยขำจริง ที่นั่นน่ะ ไม่ใช่ย่านที่เจริญที่สุดในกรุงเทพหรอกนะ เป็นเพียงส่วนหนึ่งของกรุงเทพเท่านั้น และเป็นแหล่งการค้าที่มีชื่อเสียงของกรุงเทพเท่านั้น ความเห็นถัดมาก็บอกว่า คุณคงไม่เคยไปกรุงเทพเลยสินะ นี่แค่เห็นภาพเดียว มุมเดียว คุณก็ตัดสินว่าเป็นทั้งเมือง แต่จริงๆน่ะ มันไม่ใช่ กรุงเทพมีส่วนที่พัฒนามากกว่านี้อีกมากมายเลยทีเดียว คุณต้องไปเห็นกับตาเสียก่อนแล้วค่อยตัดสิน ความเห็นถัดมาก็บอกว่า คนไทยส่วนใหญ่ไม่เห็นจะเหมือนจีนเลย แต่ทำไมที่นั่นถึงมีแต่คนจีนเต็มไปหมด และคนไทยบางคนก็บอกว่ากัมพูชาโดนจีนยึดครองหมด แต่เท่าที่เห็นในไทย ตอนนี้ก็คงไม่ต่างกัน เพราะที่เยาวราชมีแต่คนจีนเต็มไปหมด แถมตึกอพาร์ตเมนต์การค้าขายก็มีแต่ภาษาจีน ความเห็นถัดมานะคะก็บอกว่า คนท้องถิ่นในเยาวราชที่คุณเห็นน่ะ ไม่ใช่คนจีนที่เพิ่งมาอยู่ในยุคสมัยนี้นะ แต่เป็นคนไทยเชื้อสายจีนที่เขาได้อยู่มานานแล้ว อาจจะจริงว่าพวกเขาเหล่านั้นเหมือนคนจีน แต่จริงๆ เขาเป็นคนไทยที่มีเชื้อสายจีน ไม่ใช่คนจีนที่เพิ่งมาอยู่ คอมเมนต์ถัดมาก็บอกว่า ที่คนไทยพูดว่ากัมพูชามีแต่คนจีนมาลงทุน นั่นมันก็ถูกนะ เพราะสมัยนี้มีแต่คนจีนแบบจีนแท้ๆที่เข้ามาลงทุนในกัมพูชา แต่ในเยาวราชมีแต่คนไทยเชื้อสายจีนเท่านั้น คอมเมนต์ถัดมาก็มาโต้แย้งบอกว่า ไม่ใช่หรอก ฉันว่าชาวจีนที่มีสัญชาติจีนแท้ๆนี่แหละ ที่เข้าไปอยู่ในเยาวราชเยอะแยะเลย เพราะที่ฉันไปเยาวราชมา มีแต่คนจีนทั้งนั้นเลย แถมมองดีๆ เยอะกว่าคนจีนที่อยู่ในกัมพูชาซะอีก โดยความเห็นถัดมานะคะก็บอกว่า ความจริงแล้วกัมพูชากับไทยก็ไม่ต่างกันนะ ในเรื่องของคนจีนสัญชาติจีนแท้ๆที่เข้ามาในประเทศ เพราะฉะนั้นแล้วพวกคนไทยหยุดพูดว่าจีนจะมาฮุบประเทศกัมพูชาได้แล้ว เพราะที่ไทยก็มีคนจีนเต็มไปหมดเช่นกัน ในเยาวราชถ้าจะบอกว่าเป็นคนไทยเชื้อสายจีนมันฟังไม่ขึ้นเลย ความเห็นถัดมาก็ไม่ยอมเช่นกันค่ะ ก็บอกว่านี่พวกคุณเคยมาสัมผัสที่เยาวราชแล้วหรือยัง ถึงไม่เข้าใจอะไรเลย ไม่ใช่ว่าเห็นเขาหน้าตาเหมือนจีน ก็จะตัดสินว่าจีนแล้ว เขาคือคนไทยเชื้อสายจีนต่างหาก เพราะที่เยาวราชเขาก็มีมานาน และที่นั่นเขาทำเอกลักษณ์อนุรักษ์ชนเชื้อชาติไว้เท่านั้น ถ้าออกจากเยาวราชก็จะไม่ค่อยมีร้านค้าหรืออพาร์ตเมนต์ที่มีเชื้อสายจีน ถึงมีก็น้อย เพราะเขาจะมีแค่เยาวราชเท่านั้น ความเห็นถัดมาก็บอกว่า ความจริงความเจริญมันต้องมีตึกสูงด้วยนะ แต่นี่มองดูในเยาวราชไม่ค่อยจะมีตึกสูงเลย ส่วนมากเหมือนจะเป็นอพาร์ตเมนต์มากกว่า ความเห็นถัดมา เอาจริงๆ ที่เยาวราชอาจจะมีคนหน้าตาออกจีนเยอะ แต่ป้ายที่เขาติดเพื่อขายสินค้าก็จะมีความเป็นไทยและจีนอยู่ในนั้นนะ เพราะสังเกตดูจะเห็นความเป็นไทยอยู่ด้วย เพราะจะมีภาษาไทยอยู่ในนั้นด้วย ความเห็นถัดมาก็บอกว่า ภาพเดียวเอามาตัดสินทุกอย่าง สติปัญญาประมาณนี้ถูกใจท่านผู้นำยิ่งนัก ถัดมาก็บอกว่า การท่องเที่ยวเขมรทั้งประเทศยังสู้รายได้เยาวราชยังไม่ได้เลย ความเห็นถัดมาก็บอกว่า เยาวราชทุกวันนี้คนมาเที่ยวมาหาของกินเต็มจนล้น ความเห็นถัดมาก็บอกว่า หลายๆ จุดในเยาวราชอนุรักษ์ความเป็นจีนดั้งเดิมไว้นะ ความเห็นถัดมาก็บอกว่า มีย่านคนจีนอพยพกับกำลังจะกลายเป็นของจีนมันต่างกันนะเขมร บางคนก็บอกว่า ย่านไหนที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นเป็นของตัวเอง คนไทยจะรักษาเอาไว้แบบนั้น ไม่ทุบทิ้ง ไม่ทำลาย เหมือนที่อื่นนะ โลกกว้างหน่อยน้องเขมร ความเห็นถัดมาก็บอกว่า รู้หรือเปล่าเจ้าของร้านค้าแถวนั้นร่ำรวยมหาศาล ที่ตรงนั้นเขาทำเอกลักษณ์อนุรักษ์ชนเชื้อชาติ ความเห็นถัดมาก็บอกว่า เป็นคำถามที่เขมรมาก เอะอะก็จะโชว์ตึกสูงๆ อยากแต่อวดความเจริญตัวเอง ความเห็นถัดมาก็บอกว่า เขมรมันเข้าใจคำว่าไชน่าทาวน์หรือเปล่า จะเอาเจริญขนาดไหน ไชน่าทาวน์น่ะ เผลอๆ เยาวราชเขตเดียว เจริญกว่าพนมเปญอีกนะ ความเห็นถัดมานะคะก็บอกว่า ความคิดของคนที่ไร้การศึกษาก็พูดไปเรื่อย เขมรน่าสงสาร ความเห็นถัดมาก็บอกว่า เขมรเอ๋ย ทองทั้งประเทศของเอ็ง ไม่รู้ว่าจะสู้ทองทั้งย่านเยาวราชได้หรือเปล่า ความเห็นถัดมานะคะก็บอกว่า เชิญเขมรมาเที่ยวกรุงเทพนะจ๊ะ รับรองเจริญกว่าเขมร 10 เท่า เยาวราชย่านคนไทยเชื้อสายจีนก็จริง แต่พูดไทยชัดกว่าคนไทยอีกนะ ความเห็นถัดมานะคะก็บอกว่า ถ้าเขมรมีรถไฟฟ้าคงแห่กันไปทำ MV กันสินะ ความเห็นถัดมาก็บอกว่า เขมรเอ๋ยเขมร นักท่องเที่ยวที่เยาวราช 1 เดือนมากกว่านักท่องเที่ยวเขมรทั้งปีอีก ความเห็นถัดมาก็บอกว่า ตรงนั้นเขามีรถไฟใต้ดิน เขมรไม่เห็นหรอก เพราะบ้านเขมรไม่มี ความเห็นถัดมาก็บอกว่า คนป่าเพิ่งออกมาดูโลกภายนอก โปรดอภัยให้พวกเขาด้วย นั่นแหล่งคนจีน จีนประเทศไทยไม่ใช่จีนมาสัมปทานเหมือนในลาวในเขมรนะ ความเห็นถัดมานะคะก็บอกว่า เขมรเอ้ย นักท่องเที่ยวมาเที่ยวเยาวราชไทยเยอะกว่าเองทั้งปีซะอีก ทำเป็นมารู้ดี ทั้งๆ ที่ไม่รู้อะไรเลย จีนในเยาวราชคือคนไทยเชื้อสายจีน ต่างจากคนจีนในเขมรนะ ที่ไม่อยากมีเชื้อสายเขมรมาปะปน ความเห็นถัดมานะคะก็บอกว่า บรรยากาศเยาวราชยามค่ำคืนนั้นสุดยอด หลายคนมาหาของอร่อยกิน หลายคนสะพายกล้องมาเก็บภาพบรรยากาศ แสงสีที่เป็นเอกลักษณ์ เขมรไม่น่าจะมีมั้งสถานที่แบบนี้ บางคนก็บอกว่าให้มันอยู่ในป่าต่อไปเถอะ ความเห็นถัดมานะคะก็บอกว่า เยาวราชเป็นแค่ย่านเล็กๆ ในกรุงเทพย่านหนึ่งเท่านั้น แม้จะไม่ค่อยเจริญด้วยสิ่งปลูกสร้างขนาดใหญ่ แต่เป็นย่านที่คึกคัก และเงินสะพัดที่สุดย่านหนึ่งในกรุงเทพ ความเห็นถัดมานะคะก็บอกว่า การศึกษาสำคัญ เขมรต้องเข้าใจนะ จีนไทยกับจีนเขมรมันต่างกัน ส่วนตึกสูงบางชาติคิดว่าการสร้างตึกสูงๆ แล้วต้องเจริญ แท้ที่จริงโครงสร้างพื้นฐานสำคัญกว่า ความเห็นถัดมานะคะก็บอกว่า คนจีนที่อยู่ในไทย เขาบอกว่าเขาคือประชาชนคนไทย แต่คนจีนที่อยู่เขมร เขาไม่ยอมรับหรือยอมเป็นชาวเขมรหรอก มันต่างกันเยอะนะเขมร ความเห็นถัดมานะคะก็บอกว่า เขมรว่าเยาวราชยังไม่เจริญ เพราะไม่มีรถไฟฟ้า ความจริง ย่านนี้มีรถไฟฟ้าผ่าน และใช้มาหลายปีแล้ว แต่เป็นรถไฟฟ้าใต้ดินเหมือนรถไฟในโตเกียว หรือซับเวย์ของญี่ปุ่น สำหรับ EP นี้ก็จบแล้วนะคะ ถ้าแอดพูดผิดพลาดประการใด ก็ต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะคะ และก่อนจากกันไป ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปต่อๆ ไปด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ